มาระบายสีช็อกโกแลตบาร์ด้วย brush ฟรี Procreate กันค่ะ ใช้ brush Willow Charcoal นะคะ นี่จะแบ่งออกเป็นสาม layer ค่ะ ชั้นล่างสุด ชั้นกลาง แล้วก็เป็นหน้าตัดด้านบนสุดนะคะ เราจะใช้สีน้ำตาลอ่อนค่ะระบายลงไป ด้านข้างชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สองก่อนนะคะ ก็จะเห็นหน้าตัดด้านบนสีแยกจากกันเลยค่ะ จากนั้นใช้สีเบจค่ะ วาดตรงสันร่องที่เป็น slope โค้งลงมานะคะ วาดเป็นตัว V แบบนี้เลยจ้า วิธีการวาดร่องเนี่ยมีนสอนไว้ในคลิปวาดเส้นแล้วนะคะ ลองกดเข้าไปดูหน้าช่องนะ จากนั้นเรามาเติมความสว่างด้านข้างของตัวช็อกโกแลตค่ะ จากรูปต้นฉบับด้านข้างฝั่งขวามือจะสว่างนะคะ แล้วเราก็มาเติมสีเข้มค่ะ ลงไปที่ด้านล่างของช็อกโกแลตด้านข้าง และส่วนที่ลึกที่สุดของช็อกโกแลตนะคะ ก็คือตามร่องนั่นเองให้เราถูลงไปตรงกลางร่องเลยนะ ยิ่งตกร่องก็จะยิ่งมืดค่ะ ระบายสีน้ำตาลอ่อนตรงหน้าตัดด้านบนของช็อกโกแลตบาร์ค่ะ ถูลงไปหมดเลยทั้งชิ้นก่อนนะ แล้วใช้สีน้ำตาลเข้มค่ะ ระบายลงไปตรงส่วนขวาบน ให้เหลือตรงขอบด้านซ้ายล่างให้สว่างเข้าไว้นะคะ อย่าเพิ่งไปโดนมันนะ แบบนี้เลยจากนั้นเราก็จะใช้สีเบจสีสว่างค่ะ วาดลงไปตรงสันแบบนี้ก่อนนะ แล้วใช้สีเดิมเลยระบายลงไปที่ขวาบนค่ะ ทับสีเข้มที่เราระบายไว้นะคะ ดูดสีเข้มค่ะมาระบายร่องของตัวช็อกโกแลตนะคะ ตรงนี้จะมีความมืดมาก ให้เราใช้สีน้ำตาลเข้มๆนะ แล้วก็มาระบายตรงขอบด้านข้างด้วยค่ะ ก็จะดูเข้มขึ้นนะ เติมสันให้ชัดขึ้นค่ะ ตะกี้เราระบายสีเข้มไปเนี่ยสันมันจะหายไป แล้วเราก็เติมสีอ่อนลงไปด้านขวาบนด้วยค่ะ มาเติมตรงขอบด้านล่างด้วยนะ ก็จะได้ช็อกโกแลตบาร์แบบนี้เลย ส่วนช็อกโกแลตบาร์ฉ่ำๆแบบนี้มีร่องแบบนี้แล้วก็เจอกันได้ในคอร์สหวานละมุนนะคะ เป็นโบนัสเฉพาะนักเรียนในคอร์สเท่านั้น มาเรียนด้วยกันนะ